ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้พาจะเอาเลนส์ progressive ให้ดูนะคะ progressive เนี่ยหลักใหญ่ๆมันจะมีอยู่2ชนิดเราจะไม่พูดถึงว่า คุณภาพของเลนส์ progressive นะคะเราจะพูดถึงว่า progressive เนี่ยมันจะมีหลักใหญ่ๆอยู่2ชนิดคือ1อันนึง หลักแรกนี่ก็คือลักษณะมองไกลใช้ในระยะมองไกลขับรถแล้วก็ดูจอคอมพิวเตอร์แล้วก็คือช่วงดูหนังสือนะคะถ้าเป็นเลนส์ชนิดนี้ ตรงช่วงกากบาทตรงช่วงกากบาทตรงนี้คือจะเป็นจุดที่มองไกลนะคะตรงจุดตรง ใต้กากบาทลงมาตรงจุดตรงนี้จะเป็นจุด ระยะแบบนี้คือระยะที่ดูคอมพิวเตอร์ส่วนในวงกลมตรงนี้จะเป็นจุดที่เราดูหนังสือ นะคะฉะนั้นเวลาทำแว่น progressive ขึ้นมาแล้วเนี่ย พาก็ไม่ทราบนะคะว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคือช่างเขาจะมีการ วัดสเปค ส่งเลนส์ประกอบหรือเปล่านะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วของทางร้านพาแว่นทุกอัน progressive ทุกคู่พาจะต้องมีการส่งสเปคแบบนี้นะคะคือส่งสเปคนี้อันนี้ก็คือว่าเวลา เราใส่กรอบเลือกกรอบอันไหนใส่แล้วถ้าเราจะใส่ทำกับแว่นอันนั้นพาก็จะมีวัด ความกว้างความสูงแล้วก็เส้นทแยงเพื่อที่จะให้เกลี่ยออกมาแล้วเนี่ยส่วนด้านข้างทั้งขอบทั้งวงเลนมันจะมีความหนาบางที่เท่ากันหมดนะคะไม่ใช่ว่ามันหนาที่หัวตาหรือว่าหนาที่หางตานะคะความงามของเลนเนี่ยมันจะออกมาจะลักษณะจะดูสวยนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งว่าเวลาถ้าทำ progressive แล้วเนี่ยถ้าช่างที่เขาละเอียดอ่อนหรือว่าเขามีความละเอียดแล้วพอเวลาเขา ก่อนที่จะวัดใส่ก่อนที่จะประกอบแว่นเนี่ย เขาจะต้องมีให้เราใส่แล้วก็คือดัดให้เข้ากับโครงหน้าของเราแล้วเขาจะวัด center นะคะส่วนสูงหรือว่าเส้น เขาเรียกอะไรนะ จุดกึ่งกลางตาดำนะคะ ถ้าเขาวัดตรงนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเวลาประกอบขึ้นมาแล้วใส่ขึ้นมาแล้วเนี่ยตรงจุดตรงกลางตรงนี้มันจะอยู่ตรงพอดีลานสายตาของเราพอดีนะคะลานสายตาของเราพอดีฉะนั้นเวลาใส่แว่น progressive อย่าใส่ turn ขึ้นไปสูงแบบนี้ถ้า turn ขึ้นไปสูงแบบนี้นะคะนั่นก็คือว่าเราจะเอาระยะกลางไปมองไกลเพราะว่า ระยะนี้คือระยะกลางแล้วก็คือเหลือบต่ำลงมาคือจะเป็นระยะดูหนังสือ นะคะถ้าเป็นระยะที่ปกติระยะนี้คือเวลาเรามองไกลนั่นก็คือว่าเราจะเอาระยะไกลไปมองไกล นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเรา turn แว่นสูงขนาดนี้ขึ้นมาปุ๊บนั่นก็คือว่าเราจะเจอระยะกลางแล้วเราเอาระยะกลางตรงนี้ไปมองไกล นะคะ ก็จะมีความรู้สึกว่าไม่ชัดในระยะแรก แล้วถ้าสมมุติว่าคนใส่ พยายามฝืนไปหรือว่าด้วยการที่รู้เท่าไม่ทันการ ก็คือจะใส่ไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆ มันก็จะกลายเป็นว่าแว่นอันนี้ ใส่แล้วเนี่ยกล้ามเนื้อตาจะอ่อนล้า ลักษณะว่าตาต้องเพ่งอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าข้างบนเนี้ยมันจะเป็นอีกสายตาหนึ่ง ซึ่งเป็นสายตาที่มากกว่าในระยะกลางที่เรา turn ขึ้นมาตรงนี้ ที่เรา turn ขึ้นมาตรงนี้จุดตาดำเราตรงนี้สายตามันจะอ่อนกว่าข้างบนนี้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าพออ่อนกว่าปุ๊บเนี่ยเวลาเรามองไกลเนี่ยเราก็จะต้องเรามาเจอจุดนี้ แล้วที่สายตามันอ่อนกว่า เราก็จะต้องใช้สายตาที่เพ่งอยู่ตลอดเวลา มันก็เลยจะกลายเป็นว่าแว่นอันนี้คือใส่แล้วสายตาอ่อนล้า แล้วพอใส่ไปนานๆปุ๊บเนี่ยตาเราจะมีการเพ่งแล้วก็การเกร็งอยู่ตลอดเวลานะคะ อันนี้คือปัญหาของคนที่ใส่ progressive ที่พาเจอมานี่คือเจอมาเยอะแบบลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ติดแว่นการใส่ที่แบบประเภทที่ว่าชอบใส่สูงๆ เพราะกลัวว่าแว่นมันจะตก พอเวลาก้มปุ๊บเลนส์แว่นมันจะตก แว่นมันจะตก ก็เลยกลายเป็นว่าต้อง turn ขึ้นไปสูงๆ จะได้ไม่ต้องไปขยับบ่อยๆ ซึ่งจริงๆ แล้วมันไม่ใช่นะคะ ถ้ากลัวว่าแว่นมันตกแล้วจะต้องขยับบ่อยๆ คุณจะต้องไปปรับตรงขาข้างหลังนะคะ ไม่ใช่ turn ขึ้นมาลักษณะสูงๆแบบนี้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็เลยเอาข้อมูลของแว่น progressive มาให้ฟังนะคะ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพาจะพูดให้ฟังนะคะว่า progressive อีกรุ่นหนึ่งอีกแบบหนึ่งมันจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่ามีคนเขาใช้ผิดกันเยอะมากเลยค่ะนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ยังไงคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็คือฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้พาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ